อันนี้ คลิปรีวิวเครื่อง ซัมซุงฝาหน้าติดกล่องหยอดเหรียญนี่ท่านเอง เอาให้ไว้เป็นข้อมูลเผื่อลูกค้าได้ประกอบการตัดสินใจง่ายขึ้น ขณะนี้เวลาผ่านไป ประมาณน่าจะสามสิบห้านาที นี้ เริ่มปล่อยน้ำแล้ว เทน้ำทิ้ง เครื่องปล่อยน้ำก็จะ ปั่น แรงๆนิดนึง อีกสามสิบกว่านาทีสามห้านาทีได้ครับเครื่องปล่อยน้ำ เวลาผ่านไปสี่สิบนาที นี้ อยู่ในรอบปั่นรอบแรก นี้เข้าโปรแกรมล้าง ล้าง ล้าง เวลาผ่านไปห้าสิบนาที อันนี้ปล่อยน้ำสุดท้ายปล่อยน้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่เป็น สุดท้าย เปิดปรับผ้านุ่ม เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงหกนาที เวลา การซักเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย เรามาดูการกินไฟ อันนี้เหลือแค่ โปรแกรมคลี่ผ้าครั้งสุดท้าย นี่มิเตอร์ ตอนที่เรา เริ่มต้น เลขมันจะอยู่ที่ เจ็ดสี่เก้าสองจุดสี่ห้า อันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสี่เก้าสองจุดเก้า ลบกันก็จะเหลือจุดสี่ห้า แสดงว่า กินไฟแต่ละครั้งไม่ถึงหนึ่งหน่วย รุ่นนี้ข้อดีก็คือจบโปรแกรมประตูเปิดได้เลย ไม่ต้องรอนี่นะฮะ โอเค มันมา พันสี่ร้อยรอบก็ค่อนข้างแรงหน่อย แต่ก็ สะดวกดี มันจะไปประหยัดตอนอบที